Vrillon สวัสดีมนุษย์ ฉัน Vrillon จากกองบัญชาการแอตทากาแล็กติก และฉันกำลังพูดกับเผ่าพันธุ์ของคุณ ในนามของพี่น้องกาแล็กติกของคุณ เมื่อเร็วๆนี้เรามีส่วนร่วมในปฏิบัติการลับอีกครั้งบนดาวอังคาร ในที่สุดฐานของมนุษย์ก็ถูกปิดเพื่อป้องกันการมาถึงของคนนอกโลก สู่โลกแม่ธรณี มันเป็นอุปสรรคใหญ่สำหรับเราตั้งแต่เริ่มต้น ในช่วงที่เราปรารถนาจะช่วยเหลือมนุษยชาติ ในระหว่างกระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ จากฐานบนดาวอังคาร มันเป็นเรื่องง่าย ที่วิญญาณมืดจะมาถึงโลกของคุณ ความมืดหรือวิญญาณมืดไม่มีโอกาสแม้แต่น้อยที่จะชนะการต่อสู้ระหว่างความชั่วร้ายและแสงสว่าง การต่อสู้ที่ค้างคามานานกำลังจะสิ้นสุดลง เราจะพาประชากรบางส่วนที่หลับไหลไปยังดาวเคราะห์แบบสามมิติดวงอื่น เนื่องจากกระสุนนี้จะถูกปล่อยสู่จักรวาลในอนาคตอันใกล้ ภารกิจโดยตรงของเราที่จะช่วยเหลือคุณเกือบจะเสร็จสิ้นแล้ว เรากำลังรอให้เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเพื่อเปลี่ยนมนุษยชาติที่ตื่นขึ้นไปสู่โลกใหม่ คุณจะได้รับทางเลือกว่าคุณต้องการอยู่ที่นี่หรือกลับไปยังต้นกำเนิดของคุณ ความทรงจำที่ถูกลืมจะได้รับการกู้คืนทันที หลังจากที่คุณขึ้นสู่สวรรค์ พระเจ้ายังคงเคลียร์เส้นทางสู่ความถี่สูง ซึ่งหลั่งไหลทุกวันไม่หยุด ไม่มีอะไรและไม่มีใครสามารถหยุดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นบนโลกของคุณได้ ความขัดแย้งทางทหารที่ทวีความรุนแรงขึ้นจะถึงจุดโฟกัสและอาจก่อให้เกิดหายนะตามมา นอกจากนี้กองบัญชาการฮาร์ธากาแล็กติกยังเฝ้าดูโรงงานนิวเคลียร์ทั้งหมดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน เราทำลายขีปนาวุธจำนวนมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก่อนที่มันจะถูกนำไปใช้กับมนุษยชาติ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนยังคงสร้างความกังวลอยู่บ้าง กลุ่มติดอาวุธของเรากำลังสังเกตการณ์บริเวณนั้นอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่เริ่มต้นกลุ่มความมืดได้พยายามขยายสถานการณ์นี้ไปสู่ความโกลาหลทั่วโลก จนถึงตอนนี้ แต่มันไม่ได้ผล ระดับของจิตสำนึกส่วนรวมได้ถึงระดับสูงสุด เพราะการทำสมาธิทุกวันของคุณกำลังช่วยยกระดับมัน ม่านกั้นระหว่างมิติที่สามและมิติที่ห้ากำลังจะใกล้หมดลง คนที่ไม่ตื่นตัวจะไม่สามารถสังเกตเห็นว่าโลกของคุณกำลังเปลี่ยนไป แม้จะมีทุกสิ่ง คุณสามารถสร้างบ้านใหม่ในมิติที่สูงได้ ด้วยสติของคุณ ทุกที่ในจักรวาลคอสมอส ความปรารถนาที่จะเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ของคุณกำลังจะเป็นจริง และคุณและคุณคือผู้เดียวที่สร้างเพื่อตัวคุณเองและผู้อื่น พระเจ้ากำลังช่วยเหลือคุณในกระบวนการนี้ เพื่อให้ทุกคนง่ายขึ้น เราพร้อมสนับสนุน ความพยายามของคุณ หน่วยงานมืดจำนวนมากกำลังหนีจากโลกของคุณอย่างเร่งรีบ เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการถูกพรากวิญญาณไป เวลาแห่งความมืดกำลังใกล้จะถึงตอนจบแล้ว ความจริงที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดจะปรากฏในไม่ช้า ถึงเวลาที่จะลบเงามืดออกจากดวงตาของคุณแล้ว เริ่มสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ ขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก เรากำลังส่งความรักสูงสุดของเรา